จ้ามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรก ก็ หักพับ ใบเขาจะเป็นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะหักพับแบบนี้ลงเลยเด้อจ้าเด้อ พับได้ขนาดนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สิบ่พับคือตะเกาเด้อค่ะเฮาก็สิหักพับกลับขึ้นไปด้านหลังเนาะค่ะเนาะ หักมุมตัวนี้ขึ้นไปด้านหลังจ้าเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมุน หมุนออกมั้งสิเนาะค่ะเนาะ สิพับแตกต่างกันกับ ที่มันเป็นใบนั่นเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องหมุนอันนี้ไปนำเนาะค่ะเนาะหมุนไป หมุนไปนำเพื่อบ่ให้เขา แตก พับลักษณะนี้ก็อยากพับยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องใส่ความ อันนี้เอา ชำนาญเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะต้องหมุนใบเตยไปนำเด้อค่ะเด้อ เราต้องหมุนใบเขาไปนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิพับไว้สำหรับ ใส่ในห้องน้ำไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อบ่ให้ ห้องน้ำเรามีกลิ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อให้ความหอมเนาะจ้ะ หมุนใบเตยเข้าไปนำเด้อค่ะเด้อ หมุนใบเข้าไปนำเนาะค่ะเนาะเพื่อบ่ให้เขาแตกง่ายเนาะค่ะเนาะ ถ้าสิเสร็จนี่กะ กลับหลังเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้เนาะจ้ะเนาะ กะพับไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ พับ ค่ะ ก็ จับลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดแบบในช่อแบบนี้มันก็สิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่มือใหม่เนาะค่ะเนาะเฮาก็หักพับแบบนี้กลับขึ้นมาด้านหลังเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ หม้องตรงนี้เฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็หักพับขึ้นมาด้านหลังแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขึ้นมาด้านหลังแบบนี้แล้วก็เอาหมุนเนาะค่ะเนาะจับตรงซ้ายมาหาขวาเนาะค่ะเนาะแล้วก็หมุนเนาะค่ะเนาะ หมุนใบเตยตรงนี้กลับขึ้นไป เนาะค่ะให้เขาเป็นได้เป็นช่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หักพับเลยเด้อค่ะเด้อ แล้วเราก็เอานิ้วเราหมุนกลับขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะหมุนก้านใบเตยไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้าเราบ่หมุนก้านใบเตยไปนำเรื่อยๆกะเขาก็สิหักเนาะค่ะเนาะ จับให้ได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ กะหมุนก้านใบเตยมานำเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ จับไว้ทรงกลางๆสิค่ะ เพราะว่าเฮ็ด ดอกกุหลาบอันนี้เราสิเอาไว้สำหรับ ไว้ในห้องน้ำเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องเฮ็ดเป็นช่อใหญ่เนาะค่ะ เราก็ต้องหมุนก้านเข้าไปนำเด้อค่ะเด้อเพื่อบ่ให้เขาแตกเนาะ ค่ะ กะ หมุนรัดข้อดอกเลยเนาะค่ะเนาะ เราก็หมุนรัดข้อดอกเลยค่ะ ค่ะ ก็สิออกมาลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะเด้อเย็บเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่แม็กของเราเย็บเลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ดอกเขาสิได้จั่งซี้เนาะค่ะจัดดอกให้สวยงามเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็สิได้ลักษณะนี้ค่ะ จ้ะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะจนกว่าสิเสร็จเนาะ จ้ะก็เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ หักพับลงด้านหลังเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอา ก็เป็นลักษณะจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาด้านขวาหมุนกลับขึ้นมาหาด้านซ้ายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมุนเป็นเกลียวให้มันเป็นใจกลางดอกเขาค่ะ ค่ะก็สิออกมาลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะก็หมุนก้านเข้าไปนำเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ หมุนก้านดอกเข้าไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็หมุน เอานิ้วโป้งตรงกลางนี่จับไว้เนาะค่ะเนาะ ก็หมุนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็จับตัวนี้หมุนกลับขึ้นมานะคะเด้อ เพราะบ่ให้ อันนี้เขาบิดเนาะ จ้ะ จ้ะ พอหมุนแล้วๆ เราก็ หมุนลงข้างล่างรัดคอดอกเขาเลยเนาะค่ะเนาะ ก็หมุนรัดคอดอกเขาเลยค่ะ เอาก้านนี่หมุน หมุนค่ะ แล้วก็เอา แม็กเย็บคือกันเนาะค่ะเนาะ เย็บเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จะออกลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จ้ะ ก็หักพับแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็หมุน หมุนขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ต้องหมุนใบเข้าไปนำเนาะค่ะเนาะ หมุน ก้านเข้าไปนำเพื่อบ่ให้หักเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนำทันบ่เนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ เพื่อเฮาสิได้เอาไปไว้ในห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ เป็นแจกัน เป็น แบบบ่ต้องอันนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องให้เป็นใบไผใบมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ให้มันเป็นก้านเขาเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นก้านเป็นช่อใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เฮาก็สิเฮ็ดให้มันได้ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ได้ระดับขึ้นมาหลายๆเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาสิเอาเป็นจัดเป็น เฮ็ดแบบไปไว้ในห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนมากเฮ็ดแบบนี้มันสิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดยากแหน่สำหรับแบบมือใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ ต้องหมุนอันนี้มานำเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อบ่ให้เขาแตกเนาะ สามารถเอาใบเตยสดๆเฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อ สามารถอันนี้บ่ต้องเอาใบเตยที่นิ่มๆก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอาใบเตยที่สดๆเฮ็ดได้เลยเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่แม็กเย็บเลยเนาะค่ะเนาะ พับไปเรื่อยๆค่ะ แต่เราเฮ็ดดอกตูมเราก็พับขึ้นมาจั่งซี้เลยเด้อค่ะเด้อ ก็เก็บข้อดอกเขาเลยเด้อค่ะเด้อ เก็บข้อดอกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ หมุนให้เขากลับเขาขึ้นก่อนเนาะค่ะเนาะ จากนั้นเราก็เอาแม็กเย็บเด้อค่ะ สิดอกมาลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ก็แล้วแต่เราจะได้ดอกตูมดอกบานเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เราอยากเฮ็ดดอกตูมก็ได้ดอกบานก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดทั้งดอกตูมดอกบานเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราอยากเฮ็ดดอกบานเราก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ แต่ต้องหมุน ก้านเขานำเด้อค่ะเด้อ นั่นเราก็เก็บข้อดอกเลยเนาะค่ะเนาะ เก็บรัดเขาให้แน่นๆเนาะค่ะเนาะ หมุนรอบเลยเนาะจ้ะเนาะ กะแม็กเย็บค่ะ ได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ พับไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนกว่าสิเสร็จดอกแล้ว แล้วแต่เราจะมักแบบขนาดใดเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเอาแบบตูมเราก็พับไปเรื่อยๆ เราก็หมุนเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิได้ดอกน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใบเขาก็ มันก็สิน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นี่ก็รัดข้อดอกเลยเนาะค่ะเนาะ จะได้ดอกลักษณะน้อยๆลงไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราก็สิจ่งไว้ ถ้าเราเอาไว้ลักษณะนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นลักษณะนี้ก็ได้จ้ะ หรือว่าเราอยากเฮ็ดอีกก็ได้เนาะ เพ็ญสิลองเฮ็ดอีกเบิ่ง อันนี้สิเฮ็ดดอกตูมเนาะค่ะเนาะ สิได้ดอกตูมน้อยค่ะ พับไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็แม็กเย็บเลยเนาะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ